สวัสดีครับนะครับ นักเรียนวันนี้นะครับ คลิปนี้จะมาสอนในเรื่องของ การ ประสมนะครับเชิงซ้อนที่มีตัวนอนะครับเป็นตัวหลักนะครับ อย่างที่เราได้เห็นในหน้าจอณตอนนี้นะ อ่ะ นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนอนะครับ เป็นตัวหลักในการผสมตัว เชิงซ้อนในวันนี้นะครับ มาดูคำศัพท์ข้อที่หนึ่งนะครับเหมือนเดิมเลยอย่างที่ครูบอกก็คือ มีพยางค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้คือพยางค์ที่หนึ่ง นี่คือพยางค์ที่สองนะครับเอาพยางค์ที่หนึ่งกับพยางค์ที่สองมาซ้อนกัน นะครับจะได้เป็นคำศัพท์คำใหม่เป็นเชิงซ้อนนะครับอ่ะพยางค์ที่หนึ่ง กอนุกรมันตอกก่อน อ่าก บวกนอ นะครับเท่ากับก่อน อ่าก่อน ต่อมา พยางค์ที่สองดอ สระโอ บอโดบ อ่า ตัวดอ นะครับดอ บวกสระ โอ บวกบอ โดบ กันโดบ นะครับ อ่ะกันโดบ ทีนี้เราจะมา ผสมเชิงซ้อนกัน อ่าเอาแค่พยางค์ แรกและพยางค์ที่สองมามาซ้อนกันนะครับคำพยางค์แรกนะครับก่อน บวกพยางค์ที่สองโดบ อ่ะ มาผสมกันนะครับ พยางค์ที่หนึ่งก่อนยกมาเหมือนเดิม นะครับลบอะไรออกลบบันตอกออกนะครับ ต่อมาพยางค์ที่สองนะครับ พยางค์ที่สอง พยัญชนะตัวแรกของพยางค์ที่สองตัวนี้จะต้องเปลี่ยนเป็น ตัวเชิงเสมอตัวเชิงตัวดาวคือแบบนี้นะครับ มาใส่ข้างล่างตัวโนเอ้ยตัวนอนะครับ อ่ะ ต่อมาสระโอ ใส่มาเหมือนเดิม ตัวสะกดตัวบอ ยกมาเหมือนเดิมออกเสียงว่ากันโดบนะครับกันโดบหมายถึงอะไรหมายถึง ตั๊กกะแตน อ่ากันโดบหมายถึงตั๊กกะแตนนั่นเองนะครับอ่ะข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้วต่อมาข้อที่สอง อ่ะพยางค์แรกคือคำว่าบอลพยางค์ที่สองคือคำว่าดอยนะครับ บอล บันต๊อกบวกคำว่าดอย อ่ะพยางค์ที่หนึ่งพยางค์ที่สองพยางค์ที่หนึ่งยกมาเลย บอน นะครับ ลบอะไรออกบันต็อกไม่ต้องเอามา ดอยตัวนี้ พยางค์อ่าพยัญชนะตัวแรก ของพยางค์ที่สองจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวเชิงเสมอเปลี่ยนเป็นตัวเชิงตัวดอสระอ ยกมาเหมือนเดิมสระอคือตัวนี้ ยกมาเหมือนเดิม ตัวสะกดตัวโย ยกมาเหมือนเดิมออกเสียงว่าบันดอย บันดอยแปลว่าอะไรเอ่ยความยาว นะครับบันดอยแปลว่าความยาวนั่นเอง นะอ่ะ ข้อที่สองเสร็จไปแล้วต่อมาข้อที่สามนะครับ ออกเสียงว่ายังไงเอ่ย อันเดิก อ่าพยางค์แรกคือตัวออนูออนมันตอกอ่อนบวกเดิกดอ สระเอกาเดิก อ่ะเรามาผสมพยางค์ ผสมคำกันนะครับ ออน ตัวบันตอกไม่ต้องเอามานะครับ ออน ต่อมา อ่ะต่อมาพยางค์ที่สองนะครับสระอ่าตัวดอตัวนี้ ต้องเปลี่ยนเป็นตัวเชิงดอจากนั้นสระเออ ตัวสะกดตัวกอ อ่าออกเสียงว่าอันเดิกแปลว่า เต่านั่นเองนะครับอันเดิกอ่า นะครับ ตัวแรก คำศัพท์แรกออกเสียงว่า กันโดบนะครับแปลว่าตั๊กแตน คำศัพท์ที่สองออกเสียงว่าบันดอยแปลว่าความยาวนะครับต่อมาคำศัพท์ที่สามออกเสียงว่าอันเดิกแปลว่าเต่านั่นเองนะครับอ่ะต่อมา เรามาดู การฝึกแยกตัวสะกดนะครับคำนี้ออกเสียงว่ากันดาลอ่ะกันดาลมีตัวอะไรบ้างพยางค์แรกนะครับ พยางค์แรกมีตี กอโนกรมันตอกก่อน บวกกับคำว่า ดาลดออาโลดาลอ่ะถ้าแยกตัวสะกดจะออกมาเป็นแบบนี้ต่อมา เราจะ สร้าง นะครับคำศัพท์ให้มากลับมาเป็นในรูปแบบนี้เหมือนเดิม อ่ะ คำว่ากร นะครับ ยกมาเหมือนเดิมอะไรตัดอะไรออกตัดบันต๊อกออกไม่เอามาต่อมาพยางค์ที่สอง อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ พยัญชนะแรกของพยางค์ที่สองจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวเชิงเสมอเชิงตัวดอคืออ่าแบบนี้ต่อมาสระอา มาเหมือนเดิมตัวโลมาเหมือนเดิมออกเสียงว่า กันดาล อ่าออกเสียงว่ากันดาล อ่ากนดาลกนดาลแปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าตรงกลางนะครับแปลว่าตรงกลางนั่นเองอ่าต่อมาประโยคที่สองสันธานอ่าสันธานนะครับตัวซอซอนบวกคำว่าทานทอตัวไหนทอตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวโนอ่ะสันธานอ่ะต่อมารวมคำศัพท์นะครับทำเป็นคำศัพท์ซ่อนบันต็อกไม่ต้องเอามาทานทานตัวนี้เป็นตัวทอนะครับเจิงตัวทอก็คือตัวแบบนี้นะครับอ่ะเชิงตัวทอสระอามาเหมือนเดิมตัวโนมาเหมือนเดิมเอาเสียงว่าสันธานอ่าสันธานแปลว่าเครื่องแบบหรือรูปร่างอ่ะแปลว่ารูปร่างนะครับขออภัยสันธานแปลว่ารูปร่างนะครับอ่าสันธานหรือภาษาไทยเอามาใช้กับคำว่ารูปประพันธ์สันฐานนั่นเองสันธานสันฐานภาษาไทยนะครับหมายถึงรูปร่างลักษณะรูปร่างนะครับอ่ะต่อมาข้อที่สามนะครับออกเสียงว่าสันทัดอ่าซ่อนทัดอ่ะพยางค์แรกยกมาซ่อนมันต็อกไม่ต้องเอามาทัดตัวทอทอตัวนี้เหมือนเดิมเลยเปลี่ยนเป็นตัวเจิงตัวทอสระเอตอเทดแต่ออกเสียงเป็นทัดนะครับสันทัดเขียนยังไงเอ่ยสันทัดสันทัดเขียนยังไงอ่ะแบบนี้ก็ได้นะครับสันทัดแปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าสถิตสถิตอยู่ตั้งอยู่นะครับสันทัดสถิตอยู่หรือตั้งอยู่นะครับอ่ะโอเคมาดูคำศัพท์นะครับคำศัพท์คำแรกออกเสียงว่ากระเดียดกระเดียดนะครับกระเดียดภาษาเขมรออกเสียงว่ากอนเดียดนะครับนะครูเขียนคำอ่านให้เลยนะครับกอนเดียดอ่าแปลว่ากระเดียดนั่นเองต่อมาข้อที่สองบันโดล บันโดล บันโดลแปลว่าแกนกลางนะครับ ที่อยู่ตรงกลาง แกนที่อยู่ตรงกลาง ต่อมาข้อที่สาม กอนดับ อ่า กอนดับ กอนดับ หมายถึงมัดข้าว มัดข้าวยังไงเอ่ย ก็คือสมัยก่อนที่เขาใช้การเกี่ยวข้าวด้วยมือ แล้วเขาก็จะมัด มัดเป็น เป็นมัด เป็นมัดเอาไว้นะครับ เขาเรียกว่ามัดข้าวกันดับนั่นเอง กันดับเสราก็คือมัดข้าวเป็น อ่า เป็นมัดนั่นแหละนะครับ ตอนที่เราเกี่ยวข้าวนะ อ่า ต่อมา ออกเสียงว่ากันโด กันโด แปลว่าหนูนั่นเองนะครับ หนู ต่อมา ตัวนี้ออกเสียงว่ามนดล มนดลนะครับ มนดล แปลว่าศูนย์กลาง ต่อมา ซอน ทาเกีย ซอนทาเกีย แปลว่าโรงแรม อ่า ต่อมา บันนาไล บันนาไล แปลว่าห้องสมุด และสุดท้าย เอกสันทาน นะครับ เอกสันทาน แปลว่าเครื่องแบบ ชุดเครื่องแบบนะครับ อย่างเช่น ชุดเครื่องแบบตำรวจ ทหารนะครับ หรือชุดเครื่องแบบคุณครู อ่ะ ต่อมา มาทวนคำศัพท์นะครับ คำว่ากระเดียดออกเสียงว่ากันเดียด ข้อที่หนึ่ง กันเดียด ข้อที่สอง บันโดล บันโดล แปลว่าแกนกลางนะครับ ข้อที่สาม กันดับ กันดับ แปลว่ามัดข้าวนะครับ ที่เราเกี่ยวข้าวแล้วก็มัดเป็นมัดนะครับ ต่อมาข้อที่สี่ กันโด กันโด แปลว่าหนูนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่ห้า มนดล มนดล แปลว่าศูนย์กลางนะครับ ข้อที่หก ซอนทาเกีย ซอนทาเกีย แปลว่าโรงแรม ข้อที่เจ็ด บรรณาลัย อ่า บรรณาลัย แปลว่าห้องสมุด และสุดท้ายข้อที่แปด เอกสันทาน เอกสันทาน แปลว่าชุดเครื่องแบบนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูประโยคนะครับ การฝึกอ่านประโยค ประโยคแรก ออกเสียงว่า กันโด กันโดคืออะไรเอ่ยเมื่อกี้ กันโด แปลว่าหนูนั่นเองนะครับ กันโด แปลว่าหนู ต่อมา ซี สโร กอนโดซีสโรแปลว่าอะไรเอ่ย กอนโดแปลว่าหนู ซีแปลว่ากิน สโรแปลว่าข้าว หนูกินข้าวนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนเขียนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครูแปลให้แล้ว เอ้ยครูอ่านอ่านให้แล้วให้เราแปลเป็นภาษาไทยเองนะ ต่อมาข้อที่สอง อันเดอร์ อันเดอร์คืออะไรเอ่ยเรียนไปแล้วเมื่อกี้นะครับ เชิงซ้อนเมื่อกี้ เวีย ยืดยืด อันเดอร์เวียยืดยืด อันเดอร์แปลว่าไม่รู้ เวียแปลว่าอะไรเอ่ยเวีย เวียแปลว่าคลานอ่ายืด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 แปลว่าช้าช้าให้ไปหาคำว่า อันเดอร์ อันเดอร์แปลว่าอะไรนะครับอ่าต่อมาข้อที่สามโลกรูอ่าน่าจะคุ้นนะครับ โลกรู โลกรูสเลียกเปียแอกสันทานอ่าโลกรูสเลียกเปียแอกสันทาน โลกรูนะครับแปลเอง ส่วนคำว่าสเลียกเปียตัวนี้แปลว่าสวมใส่ สวมใส่แอกสันทานเรียนมาแล้วคำศัพท์เมื่อกี้แปลว่าอะไรเอ่ยนะครับ ให้เราแปลเองนะ โลกรูสเลียกเปียแอกสันทานอ่ะส่วนข้อที่หนึ่งกอนโดให้ไปหาคำศัพท์มาเองเรียนไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ซีแปลว่ากิน สโรอาจจะรู้แล้วสโรแปลว่าอะไรนะครับอ่ะให้เราไปเติมเองแปลเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบการเรียนการสอนนะ เดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้นะครับ สิบ ข้อง่ายๆเนาะขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาเรียนในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคาบหน้านะครับ สวัสดีครับ